ครับสวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดี FC สุผู้สุคนเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็คือวันที่เท่าไหร่ก็วันที่8เนาะ
8ครับผม
8สิงหา2566เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ มื้ออื่นก็เป็นวันพระนะคะ วันพระก็หยุดค่ะ มื้ออื่นก็คือหยุดเนาะค่ะ อาจจะบ่ได้ถ่ายทำให้ FC เบิ่งนะคะมื้อนี้ก็คุณแม่มาจากกาฬสินธุ์เนาะค่ะ
ครับผม
คุณนงเยาว์เนาะค่ะเพิ่นอยู่ต่างประเทศพร้อมกับ คุณแม่ของเพิ่นเนาะค่ะพร้อมกับพ่อใหญ่จอยค่ะ เพิ่นเอาเป็ดมาถวายปู่เนาะค่ะ
ศรีสงครามตัวครับศรีสงคราม
จากศรีสงครามแม่นบ่
ครับ <chuckles> จังหวัดนครพนม
ค่ะ บ่โอ้จำผิดขอโทษหลายๆค่ะจากศรีสงคราม
<laughs> ครับผม ครับ
จากนครพนมเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นก็นำปัจจุปัจจัยมาร่วมสร้างนำแม่ครูเล็กๆน้อยๆก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ
ครับผม
พร้อมกับเพิ่นเอาเป็ดมาเลี้ยงบัดนี้ปู่ก็เลยบอกเพิ่นนะคะ บอกว่าค่าเป็ดพ่อให้17ว่าซั่นว่า
โอ
แต่ว่าผู้ขับรถน่ะ
้ครับผม
อย่าลืมเด้อว่าซั่นพ่อสิเติมน้ำมันให้19ไปกลับมื้อนี้ว่าซั่น
อื
ไปกลับมื้อนี้ 19แต่ว่าพ่อสิแถม
ม
M150 ขวดหนึ่งแล้วว่า นี่ล่ะค่ะ เพราะว่าเราก็บ่ได้อัดคลิปแต่ว่านี่เว้าให้ฟังเนาะค่ะ
ครับผม
อย่าลืมกิน M150 เพราะว่ามันสิง่วงขับรถกลับว่าซั่นละว่าจั่งซี้ค่ะ
ครับ
พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะแม่ครูก็ให้เป็นแนวทาง อันนี้ก็คือ เพิ่นผ่านมาทางช่องแตงโมเนาะค่ะ นางจงจิต เอเบอเลอร์เนาะค่ะร่วมบุญมาถวายปู่500เนาะค่ะ แม่ครู200แตงโม200นางน้อย100ค่ะ ค่ะอันนี้ของแตงโม200เนาะค่ะ ค่ะนางน้อยเอาไป ค่ะของแม่ครูก็200ค่ะ ขอบุญขอบคุณคุณจงจิตหลายๆเด้อค่ะเด้อให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานนะคะ ค่ะเพิ่นก็ร่วมบุญมาผู้ละเล็กละน้อยนะคะค่ะบ่ขาดสายก็คือการทำบุญบ่แม่นการเรี่ยไรนะคะคือแบบว่าเพิ่นได้โชคได้หมานเพิ่นขอพรจากปู่
ครับผม
เพิ่นสำเร็จเพิ่นก็จั่งอยากมาเฮ็ดนำเนาะค่ะ เพิ่นเห็นในสิ่งที่แม่ครูเฮ็ดแม่ครูสร้างค่ะหลายสิ่งหลายอย่างที่ FC ก็เบิ่งในคลิปนั่นล่ะค่ะตั้งแต่เริ่มต้นจนปัจจุบันเนาะค่ะแม่ครูก็เฮ็ดมาเรื่อยๆแม่นว่าเลขหวยรัฐบาลไทยสิเข้าบ่เข้า คนเราร่วมแรงร่วมใจเกิดจากจิตเนาะค่ะ
ครับผม
บ่ได้หลอกลวงผู้ใดเนาะค่ะบ่ได้ตั๋วให้ผู้ใดมาหลงเชื่อและงมงายเนาะค่ะเพิ่นเบิ่งได้คือมีสติและปัญญาอีพ่ออีแม่เราสายบุญสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นร่วมแรงร่วมใจมาก็บ่แม่นการงมงายนะคะคือความเชื่อของเพิ่น และก็ความเชื่อของเพิ่นก็สำเร็จจั่งซี้น่ะค่ะเพิ่นก็ได้เฮ็ดนำแม่ครูมาตลอดผู้ลางคนก็ปลดเปลื้องหนี้สินได้ ผู้ลางคนก็ มาว่าเนาะค่ะว่าเลขบ่เข้าจักเทื่อว่าซั่นก็แสดงว่าเพิ่นบ่แม่นแฟนพันธุ์แท้ของปู่เนาะค่ะเพิ่นก็อาจจะ
ครับ ครับ
เปิดมาพ้อแล้วเพิ่นก็บ่เห็นแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะแม่ครูก็บ่ได้ซีเรียส
ครับ
<laughs> ค่ะแม่ครูก็สร้างไปเรื่อยๆเนาะค่ะ คนร้อยคนพันคนร้อยพ่อพันแม่สิให้คิดดีหมดซุคนก็คือสิเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเพิ่นก็เลยให้สร้างแดนนรกกับแดนสวรรค์เนาะค่ะแดนสวรรค์ก็คือสำหรับคนคิดดีทำดีแดนนรกก็สำหรับคนที่คิดบ่ได้ไปบ่เป็นแล้วก็คิดแต่ทางที่บ่ดีอกุศลการกระทำก็ทำผิดฮีตผิดคองเพิ่นก็เลยแยกสวรรค์กับนรกเนาะค่ะเพิ่นให้เดินก็คือจิตใจของมนุษย์เนาะค่ะจิตใจของคนค่ะผู้คิดดีคิดร้าย ผู้คิดจะทำลายหรือคิดจะสร้างนะคะมันมีสองระบบเนาะค่ะหน้ามือกับหลังมือ ค่ะก็แล้วแต่จิตใจไผมันเนาะค่ะคันบ่มักก็เลื่อนผ่านแม่นบ่
ครับผม
ค่ะเราบ่เบิ่งก็สิเป็นการบ่ให้จิตเราตกจั่งซี้น่ะค่ะจิตเราตกแล้วมันก็สร้างกรรมให้เจ้าของ
ครับ
เพราะว่าเราเบิ่งแล้วเราก็เป็นเสนียดใจ
ครับ
เสนียดตาจั่งซี้ <laughs> แม่นบ่ยิ้ม
ครับ
ได้ยินแล้วก็เป็น <coughs> มันก็สิเป็นการเฮ็ดให้เจ้าของจิตตกจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับคือจัง
<coughs> แม่ครูก็ บ่ได้ไปเบียดเบียนไผนะคะแม่ครูก็
ครับผม
ยกปู่ไว้เหนือหัวเพราะว่าความเชื่อของแม่ครูแม่ครูเฮ็ดไปของแม่ครูเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็มี FC สายบุญอีพ่ออีแม่เพิ่นได้รับฟัง เพิ่นได้โชคได้ลาภนำ เพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างนำแล้วก็เห็นแม่ครูสร้างอันนี้ตัวเพิ่นสร้างท้าวเวสสุวรรณตัวนี้สร้างก็สำเร็จแล้วค่ะ
ครับผม
ท้าวเวสสุวรรณสำเร็จท้าวกุเวรสำเร็จรำถวายเรียบร้อยบวงสรวงเรียบร้อยพร้อมกับปู่อนันตะสองพระองค์ก็เรียบร้อยนะคะ
ครับ
รำถวายเรียบร้อยพร้อมกับพระสังกัจจายหอระฆังโบสถ์ประตูโค้ง กำแพงวัดกุฏิพระศาลาเนาะค่ะก็ไปเบิ่งได้ที่วัดป่าบ้านมืดนะคะที่แม่ครูเฮ็ดสะสมสร้างบุญเนาะค่ะก็ถือว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ที่ปู่ชีปะขาวปู่ตาชี้แนะแนวทางเนาะค่ะ <coughs> ชี้แนะแนวทางให้แม่ครูได้เป็นสะพานบุญให้ FC สุผู้สุคนได้เฮ็ดได้สร้างได้ร่วมบุญกันมาบ่ขาดสาย
ครับผม
ค่ะก็บ่แม่นเป็นการเรี่ยไรเนาะค่ะเป็นการว่า แม่ครูบอกบุญก็ว่าได้เนาะค่ะบอกบุญก็คือว่ามาร่วมเด้อมาแห่ต้นเงินเด้อจั่งซี้ เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นอดบ่ได้เพิ่นก็อยากร่วมบุญนำแม่ครูเพิ่นก็ไปห้อยไปแขวนนำเนาะค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็คือการบ่ได้บีบบังคับไผบ่แม่นว่าเลขเข้าแล้วจั่งสิเกิดศรัทธา บ่เห็นเขาจักเทื่อพัดว่าก็แล้วแต่เพิ่นเนาะค่ะบ่เพิ่นบ่เข้าแสดงว่าเพิ่นบ่มีบุญได้เนาะค่ะ
ครับ ครับ
สำหรับผู้เพิ่นได้เรื่อยๆก็มีเพิ่นก็ได้บ้างบ่ได้บ้างค่ะอันนี้มันก็เป็น มาแต่ใดแล้วเนาะค่ะเนาะเลขสิเข้าทุกงวดก็เป็นไปบ่ได้หมดปีหมดชาติสิเข้าทุกงวดก็เป็นไปบ่ได้มันต้อง
ครับ ครับ
<coughs> มีเข้ามีบ่มีพลาดเนาะคือชีวิตคนนั่นล่ะ คือเดินพลาดคือสมหวังกับบ่สมหวังเนาะค่ะสิสมหวังตลอดชีวิตคือสิเป็นไปบ่ได้นะคะ
ครับผม
ก็มีสมหวังผิดหวังบ้างนะคะ ปนกันไปก็เฮาก็ต้องทำใจนะคะแล้วก็เบิ่งแล้วก็วินิจพิจารณาด้วยจิต นะคะด้วยจิตของเจ้าของนี่ล่ะคือจั่งแม่ครูอัดคลิปให้ทุกมื้อค่ะก็ให้เป็นแนวทางนะคะให้ข้อคิดถ้าเฮาว่ามันบ่ดีเฮาก็บ่เบิ่งเฮาก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะมีหลายๆรายการเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะแม่ครูก็เฮ็ดสำหรับคนที่มีความเชื่อและศรัทธา ปู่เนาะค่ะศรัทธาปู่อยากเฮ็ดอยากสร้างแค่นั้นเนาะค่ะ
ครับผม
สำหรับผู้เพิ่นบ่มักบ่หยังก็เลื่อนผ่านได้นะคะบ่เป็นหยังแม่ครูก็บ่ได้เครียดให้ไผเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะอโหสิกรรมทุกคนเนาะค่ะค่ะเฮาเฮ็ดไปสร้างไปด้วยจิตใจอันเป็นกุศลผลบุญก็สิเกิดเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะแม่ครูก็ให้เป็นแนวทางเอาบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นแนวทางเนาะครับเนาะครับที่แม่ครูเพิ่น เว้ามาครับก็ FC ก็ฟังดีๆพิจารณาคักๆครับคำเว้าคำจาของปู่ครับคือจั่งเมื่อวานนี้ครับแนวทางที่ปู่ให้เมื่อวานนี้ครับคันผู้ใดเบิ่งดีๆพิจารณาคักๆครับก็จะมีโชคมีหมานเนาะครับเนาะครับคือจั่ง สองทุ่มครึ่ง จั่งซั้น ครับ17แตกตึมรถเมื่อวานนี่ครับกับโจรปล้นมาม่าครับ16ครับระยะตีหนึ่งกว่าครับ
<coughs> โจรปล้นมากๆก็แม่นตัว
ครับ
ค่ะ
เข้าเต็มๆครับเมื่อวานนี่ครับ
โอ้ยแม่ครูก็บ่ได้เบิ่งเนาะโจรปล้นมา
16 ครับบ่ว่าจะเป็น
คือนอนหลับ
19ครับหรือว่าจะเป็น20ครับเมื่อวานของปู่ก็เข้าเต็มๆครับ97ก็มา
เข้าหมด
ครับผม19 16 17 97ครับผม30 20มาเบิดเมื่อวานนี่
ค่ะ
ครับฟังดีๆพิจารณาคัก
เด่นสุดก็คือ20 30ปูล่ะค่ะตัวอีโก้ปูค่ะ
ๆครับผมครับครับ ครับติดตามไปพร้อมกับแอดยิมครับ
เออมาอีกนังนอน
สาธุสาธุครับปู่
เออนิมนต์ปู่ตาปู่คือพระค้าปู่พุ่มปู่คุมเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าท้องสักการะกราบไหว้ชื่อไผคือว่า วันนี้เป็นวันที่8 สิงหาคม2566ใช่ไหมเร็ว
ครับปู่
เป็นวันที่8เมื่อมือแล้วก็เมื่อเว้นมือว่าเป็นวันที่เกิดกับมือเกิดมันว่าเร็ว
ครับปู่
ถามว่าวันที่8มือ8ไหมพ่อมือเหมือนเดิมลืมวันที่8กับมือ8 เนาะ
วันที่ 8มี8มันบ่ปู่
เออ 8กับมือเริ่ม มือ8แล้วกับมือเก่าพร้อมได้เริ่ม
ครับปู่
มันเป็นแค่อย่างเงี้ยเนาะเริ่มเนาะ
ครับ
เพราะว่ายิ้มบอกว่าให้เป็นแนวทางใช่ไหม
ครับปู่
ให้มีสติและปัญญา ก่อนที่เฮ็ดหยังลงไป ก่อนจะจิ้มลงไปหรือว่าก่อนจะคิดจะตัดสินใจทุกคนมีสติและปัญญามีสมองท้องแขนท้องขาแม่นบ่ลืม
ครับปู่
เฮาก็ต้องคิดใจไปเรื่อง
ครับ
ผู้ใดคือไปจูงดังได้ว่ามันคุ้ยไหม
ครับ <chuckles>
มันจะคุ้ยนั่นแล้วเขาจูงดังงานน่ะ
ครับ <chuckles>
ลูกหลานพอมือจะคนมือสติและปัญญาปัญญาเป็นเรื่อง เป็นผู้ให้ ไม่ใช่คนโง่คนให้บ่แม่นคนโง่เรื่องคนบุญนะ
ครับ ครับปู่
เขาเป็นคนบุญเป็นผู้ให้ แล้วก็ บ่ได้เอาเปรียบเอารัดผู้ใดบ่ได้กินแหนงแข้งใจผู้ใด สำหรับอะไรจะมาเสียดสีหรือเสียดแทงปล่อยไปตามลมนะลูกนะ
ครับปู่
เพราะว่าแค่ลมพัดโพนลมพัดผ่าน พัดไปแล้วก็พัดมาบางเทื่อบางที่พัดไปพัดมาเข้าตาเจ้าของค่ะ มันเปิดเจ้าค่ะเพราะว่าบ่ระมัดระวังเนาะเนาะ
ครับปู่
มันเปิดเจ้าข้างเป่าลมให้ผู้อื่นบางเทื่อบางที่ลมอาจจะตีกลับก็เป็นไปได้เนาะ เพราะฉะนั้น ลูกหลานพอใช้บุญทุกคน ที่ร่วมเฮ็ดร่วมทางนำไว้คู่ มือหูมือตาและก็มือจมูกแล้วก็เห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง การกระทำที่ทำมามันถูกต้องไหม เขาได้สร้างจริงไหม ถ้าไม่เชื่อก็มาดูแม่บอกเรื่อง
ครับปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างคือพอประท่านโชคลาภให้แม่คู่แม่คู่ก็ได้เฮ็ดได้สร้างได้กินได้ทานแบ่งรับแบ่งจ่ายแบ่งใช้แล้วก็แบ่งทานมันเปิดกันค่ะ อย่าเกิดอิจฉาตาร้อนกันนะลูกเด้อ อยู่ห่วงโลกกัน มนุษย์อยู่ห่วงโลกกัน ถามงัวกินแหนงแข้งใจกัน โลกเราจะ ดำเนินไปได้ยังไงเมื่อจะอยากขารั่นฟันแท่งกันเห็นผู้อื่นได้ดีบ่ได้ จิตใจเฮาก็เกิดตกต่ำ คือไปในทางที่บ่ดี คือติดลบมาตลอดชีวิตก็เลยติดลบติดลมมาตลอดนะเริ่ม
ครับปู่
จะเห็นแสงสว่างกับบ่เห็น เพราะความ เห็นแก่ตัว เพราะความอิจฉาริษยาแรง อาฆาตมาตร้ายแรง มันก็เลยเป็นหมู่ม่านนี่แหละคืองั้นบ่ทำเล็กใหญ่กัน เป็นจังซี่แหละ ขั้นบ่มือหมู่ม่านมันก็สำเร็จถ้ามือหมู่ม่านทำการใดก็ไม่สำเร็จ แต่ว่า บารมีลืมหูจักคำว่าบารมีบ่ลืม
ครับปู่
คำว่าบารมีกับการสร้าง คนทำดีคือดี บารมีจังเกิดประทานพร ให้องค์แม่คู่ได้เฮ็ดสำเร็จเฮ็ดสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างด้วยบุญบารมี ไม่อาฆาตมาตร้ายใคร ไม่ไปเบียดเบียนใคร และคนก็ไม่ต้องมาเบียดเบียนนะ แม่งบ่ลืม
ครับปู่
ขั้นมาเบียดเบียนมันเป็นกรรมนะได้ลูก กรรม หูจักบอกคำว่ากรรม บุญกับกรรมมันแยกกันอยู่นะ ผู้ใดสร้างกรรมอีหยังก็เขาจะระบุไว้ ชาวเวสสุวรรณเพิ่นอยู่จุดใด เพิ่นให้คนผ่านคุ้มนรกบ่องใด คงจะรู้ที่กำลังสร้างให้รู้ แต่คนยังไม่รู้หรอกเพราะว่ายังไม่เจอ มันบ่มีจริงดอกมันเป็นแค่ตำนานผัดว่าเด้อมันเป็นแค่ตำรา มันเป็นแค่ความบอกเรา บ่นานลูกบ่นานเกินร้อยเด้อลูกเด้อ บ่เกิน100 ปีทุกคนจะได้เห็น ว่านรกสวรรค์มีจริงไหม แต่บ่ท่านตายกันยังมือ สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจใครทำสิ่งใดไว้ คนนั้นต้องรับในชาติที่เป็นมนุษย์คือกันนะยืมนะ
ครับปู่
ห้านั้นเชื่อว่าท่านตายรับแต่ว่าท่านตายเพื่อ รับกรรมรับเวร รับการกระทำที่ตัวเองเฮ็ด บางคนเฮ็ดไป ก็ตกถึงลูกถึงหลาน เจ้าของบ่ได้รับ แต่ว่าลูกหลานได้รับกรรม เพราะอิหยัง เพราะจิตใจบ่ชัดบ่คือ โกงกินบ้านเมือง โกงกินเอาเปรียบเอารัดผู้อื่น เห็นของผู้อื่น อยากได้มาเป็นของเจ้าของ เอาไปได้ก็ไม่นานรวยบ่โดนแต่จนนานนานนะลูกนะ
ครับปู่
เป็นคติธรรมสอนใจ ยิ่งให้ยิ่งได้ แต่ว่า ผู้รับก็ต้องมีความยุติธรรมนะ ไม่ใช่เขายิ่งให้ยิ่งเอายิ่งเอาเปรียบเอารัดเขาคนผู้นั้นก็รับกรรมคือกันได้อยู่
ครับ
ไม่ใช่ไม่มีกรรมนะ เขาเป็นผู้ให้ก็จริง คนที่ให้เขาได้บุญแต่คนที่รับ มันเป็นจังไงคนที่รับ สร้างประโยชน์ไหม มีความจริงใจไหม หรือว่ากูได้มากง่ายๆกูเฮ็ดง่ายๆสิ่งง่ายๆมันก็หายไปง่ายๆเหมือนกัน เชื่อว่าได้ยืมบามือกึ่ง
เชื่อครับ
มันเป็นเจ้าค่ะ เพราะบางสิ่งบางอย่างผู้บางคนว่านรกบ่มือดอกชาติหน้าบ่มือดอก มันสิเห็นในชาตินี้ บ่ต้องท่าแล้วลูกเด้อจะเห็นเร็วๆนี้ในชาตินี้ ใบป่านจรวดไม่ใช่ธรรมดา คนไหนก็ช่างที่ทำไว้ กรรมเก่าเว้นเก่า ย้อนตอบสนองคนไหนที่ทำดีคิดดีทำดีบารมีเกิดก็ย้อนตอบสนองในชาตินี้คือกันจะปรากฏขึ้นช้าหรือเร็ว บางเทื่อบางที่อาจจะไม่เร็วเนาะ
ครับปู่
แต่ว่าก็ได้รับผลค่ะแต่ก็เป็นผลดีสำหรับเรานะลูกนะ มันเป็นการแข่งทุกคนเกิดมา ต้องระมัดระวังการใช้ชีวิตการเดินทางคือกันต้องระมัดระวังทุกคน อย่าประมาทพลาดพลั้งถึงชีวิตนะลูกนะ บางเทื่อบางที่ความประมาทคือให้เขาสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง เสียบ้านเสียรถเสียรา เสียขอบเสียคู่ เพราะความคิดของเรา คิดง่ายๆคิดง่ายๆบาสวรรค์นรกบ่มือไผถึงกู ถึงไม่มีคนเห็น แต่เฮายังรู้ว่าเฮาเฮ็ดผิดแม่นบ่ลืม
ครับปู่
แล้วก็ สิ่งที่เฮามองบ่เห็นน่ะลูกเพิ่นเห็นเฮานะ จิตหนึ่งว่ามันธรรมดานะจิตทิพย์กายทิพย์จึงศักดิ์สิทธิ์ย่อมมองเห็น เพียงแต่เราจะรับกรรมช่วงไหนแค่นั้นเอง นั่นเป็นจังซั่น จังซั่นเขาบ่ให้ลูกหลานสร้างความดีเขาจังซั่นเขาฆ่ากันเมื่อเมืองเราเริ่ม
ครับปู่
เขาทะเลาะเบาะแว้งเขาบ่ฮู้จักพ่อจักแม่บ่ฮู้จักบาปบุญคุณโทษ นี่แหละขนาดเพิ่นมาอย่างไว้เด้อจิตใจของมนุษย์ยังอยากตกต่ำยังให้ทำพระเวทสีผีบ่มือเจ้ามือกองถึงถ้าคิดคุณได้จิตเจ้าของ เฮ็ดให้ม่านมาขอบงำจิตใจเจ้าของให้ตกต่ำไปนะ แค่คือขึ้นกับต่ำลง นี่แหละบางคนคิดบ่ได้ คิดบ่ได้ไปก็บ่เป็น มือก็คืออย่างเดียว การกระทำบ่ผิดอย่างอื่น มันคือได้หม่องจังได บางสิ่งบางอย่างสิ่งที่บ่แม่นของเจ้าของการยังเอาไป มัน